Dimension ใน Drawing ของผมเป็นสีเทาจางๆ
สีเทา
ปรับให้เป็นสีดำได้เลยไหมครับ
อ๋ออัน
ตั้งค่าตรงไหน
อันนี้ก็ layer เหมือนกัน
นี้เจอบ่อยเนื่องจากว่า ค่าเริ่มต้นของซอฟต์แวร์มันตั้งไว้
Default
default
ครับ
นะครับมันตั้งไว้เป็นสีออกเทาๆนะครับเส้นที่ไม่ได้
นะครับ
import มานะครับมันจะเป็นสีเทา
อือฮึ
เช่นแบบนี้เป็นต้น
แบบนี้เนาะจะเป็นสีเทาแบบ
ใช่ครับ
เป็นสีเทา
นี้ ก็จะมีทั้งวิธีที่เปลี่ยนทั้ง template
ครับผม
ทั้ง System Option เลยกับเป็น layer
เป็น layer
ที่สอนเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวจะบอกว่าข้อดีมันต่างกันยังไง
เปลี่ยนเป็น ได้ครับ
ครับ
อันดับแรกเลยไปที่รูปเฟืองก่อน
อืม
นะฮะไม่เล่นเสียงแล้วเนี่ยรอเล่นรอ
ไม่เฟือง
รออยู่
รอลงอยู่
นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ System Option มันจะมีตรง
ครับผม
Color ครับพี่ชา
Color
แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับเป็นตัว Drawing Dimension
ชื่อเขานะครับจะชื่อว่า
Drawing Dimension
drawing ไม่ใช่ dimension non import
Driven วงเล็บ Driven นะฮะมันจะเป็นสีเทาอยู่เนาะ
นะครับ ความหมายก็คือSmart
สีเทา
Dimension ที่เราใส่เข้าไปเองนั่นแหละทุกๆอันคือตัวนี้
อืม
ครับ
ต้องรู้จักชื่อมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปรับไม่ถูก
อืม
นะครับ
ถูกต้องนะฮะก็ไป edit เปลี่ยนง่ายๆเลยอยากได้สีดำเนาะก็คลิกสีดำ
ครับ ใช่ครับ
สีดำ
ก็กดโอเคเลยเนาะแล้วก็
นี่ไง
enter ออกมา
คือ
นะครับก็จะได้
ดำเลย
สีดำแล้ว
เพียงเท่านั้น
เพียงเท่านี้
อืม
นะฮะหรืออีกอันนึงที่ผมแนะนำก็คือเซตเป็น layer ไว้พี่
ครับ
Set layer
เซตเป็น layer ในข้อดีคือมันสามารถโชว์ซ่อน
โชว์ไฮได้
อ่า
ปรับได้ทีเดียวทั้งหมด
ปริ้นเอาได้ไม่ปริ้นก็ได้
ใช่
ถูกต้องนะครับวิธีเซตก็อย่างเมื่อกี้เนาะมาที่ layer อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้
ครับ
แกล้งเพื่อนได้นะวิธีเนี้ย
กด
อ่า
มันเปิดไว้ปุ๊บกูก็ไปกดแต่ตรงปริ้นเอาไว้
เอาเวลาไปทำงานทำการเวลามาแกล้งเพื่อนอีก
อ่า
มันก็ไปแก้ driver ของเครื่องไงเครื่องปริ้นกูเป็นอะไรวะ
เออ โอ้ยงงตั้งนานกว่าจะแก้ได้
นะฮะสมมุติผมตั้งเป็น layer dimension เนาะ
Dimension
Layer
เป็นสีน้ำเงินเส้นขนาดเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่เราจะปรับ
อ่า
ใช่ครับปรับ
ว่ากันไป
ครับ
ได้ด้วย
นะผมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน
อ่า
ผมก็ไปกดเลือกเลยวิธีเลือกให้ครบทุก dimension กดอะไรครับ
Ctrl A
นี่ทำไมพี่รู้อ่ะ
นี
กด Ctrl A
โถเป็น
่
เนาะ
ทิปจริงๆจริงๆมันมีฟิลเตอร์อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเวลาเรากด
ก็จะเลือกทั้งหมด
F5 ครับถ้าเครื่องใครไม่มีกด F5 พี่เป๊กลองกดให้เพื่อนดูหน่อย
นี่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย
กด F5 ไง
F5
F5 ไงปิดเปิดปิดไงเห็นไหมแต่แล้วก็ไปเลือกตัวที่เป็น
อ่า
dimension ก็ได้ครับแล้วลากเมาส์คุมเลยครับ
ครับผม มันก็จะเลือกเฉพาะ dimension
เลือกเฉพาะ
มัน
ให้
Dimension
ก็จะไม่ติดอันอื่น
อืม
โอเคอ้าวถึงไหนแล้วถึงเลือกเนาะแล้วผมกด Ctrl A นะมันก็จะเลือกให้ทั้งหมดแล้วก็ไม่เปลี่ยน
layer ครับ
layer ทีเดียวครับเป็น
เป็น
ครับ
layer dimension
dimension นี่ไง
มันก็จะกลายเป็นสีที่เราเซตไว้
อืม สีที่ อ่า
สีน้ำเงิน
ตัวนี้ใช้ง่ายกว่าผมว่า
คือข้อดีคืออย่างที่ผมบอกเนาะไม่อยากโชว์ dimension แล้ว
ใช่ครับบางที
กดตรงลูกกระตา
จะดูเบื้องต้นก่อนว่างานหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดได้เปิดปิดได้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็น trick ใน trick แล้วกัน
ใช่ครับ
นะเผื่อเอาไปประยุกต์ใช้
จริงๆมันไปตั้งได้อีกนะครับใน option ของ Dimension ว่า Dimension เนี่ยให้เราเลือก layer อะไรมา
ครับ
นะครับใน option ลองดูอีกนิดนึงแล้วกันใน Document Property Dimension นะครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเวลาเราใช้ Dimension เนี่ยให้มันไปดึง layer อะไรมาใช้รู้สึกอยู่ด้านล่างๆมั้งรู้สึกว่านะ
นี่ เป็นละฮะ
ไม่ใช่ใน Dimension นั่นแหละ แล้วก็ต้องกดลงมานิดนึงเนี่ยพวกเนี้ยลองกดดูสักอันหนึ่ง
ไม่มันต้องเข้าไปใน diameter อีก
นั่นแหละแล้วก็ลอง
แล้วก็มาเรียก layer ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะแต่อันเนี้ยมันจะแบ่งยิบย่อยครับพี่ชา
ใช่ เซตได้ ชูใช่ครับ
คืออย่าง diameter มันก็จะบอกเฉพาะ
หมดเลย
diameter ก็ต้องไปไล่เลือกว่า diameter ให้เป็น dimension นะมันจะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องไปเลือกว่าอย่าง
หมดเลย
linear
ที่ใช้บ่อยๆก็ปรับได้คือมันสามารถยิบย่อยเข้าไปได้อีกว่าเฮ้ยถ้าเป็น
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเป็น dimension ถูกต้อง
linear ให้สีแดง
อ่า
ถ้าเป็น R ให้เป็นเขียวอะไรก็ว่าแล้วแต่พี่เลย
angle ให้เป็นอะไรก็
อืม
แล้วแต่นะฮะ
ทำได้นะครับสรุปว่าก็เดี๋ยวนี้
นะครับ
option พวกนี้ทำมาเพื่ออำนวยให้พวกเรานั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่า พอไม่มีปั๊บถามอยากทำพอทำสีได้ป่ะเฮ้ยอยากทำสีเฉพาะเส้นตรงได้ไหม
อ่า อ่า
มาแล้วเขาก็จะยิบย่อยมาให้เราแบบนี้
โอเค
นะครับอ่ะ